หนึ่งเทคนิคง่ายๆ ฝึกลูกให้พูดได้ หลายคนสงสัยค่ะ เวลาที่ลูกอาจจะเป็นอนะคะ หรืออดูโทรศัพท์มากแล้วไม่พูดสื่อสารเราจะทำยังไงดี สิ่งแรกที่ควรเริ่มก็คือเล่นกับลูกให้สนุกค่ะ เพราะอะไรนะคะ บางคนออกเฮ้ยทำไมเล่นล่ะทำไมไม่พาไปนั่งฝึกล่ะนะคะ ครูแนนจะบอกอย่างนี้นะคะว่า ถ้าเราพาไปนั่งฝึกอ่ะมันคือไม่ใช่ความเป็นธรรมชาติ และเราจะได้ลูกที่ไม่เป็นธรรมชาติ แต่ถ้าเราพาไปเล่นนะคะ เราจะได้ลูกที่พูดสื่อสารอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะอะไรนะครูแนนจะเล่าง่ายๆอย่างนี้ก็คือตอนที่เด็กตัวเล็กๆนะ ตอนที่เราคลอดลูกออกมานะคะ แล้วเราก็เล่นกับลูกด้วยการเอาหน้าไปใกล้ๆตาเขาไปพูดไปคุยให้เขาเห็นหน้าเราไปหยอกล้อเขาใช่ไหมคะ เราเรียนรู้การพูดการสื่อสารแบบนั้นนะคะ เวลาโตมาเราก็เรียนรู้ยังไงคะ จากการหยอกล้อแล้วก็สื่อสารกันนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณคุณฝึกลูกยังไงอ่ะ คุณฝึกลูกนั่งแล้วก็พูดว่าอันนี้มะเขือนะ อันนี้กล้วยนะ อย่างนั้นหรือเปล่านะคะ ในในชีวิตจริงเราไม่ได้ฝึกลูกอย่างนั้นน่ะ ใช่ไหมเราฝึกลูกก็คืออ่าวันนี้เราจะกินอะไรเราจะทำอะไรเราชวนลูกคุยนะคะ เราเริ่มชวนลูกคุยตั้งแต่แบบเบาะเลยใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นทำไมล่ะเราจะใช้ทักษะเนี้ยกับเด็กที่พูดไม่ได้หรือออทิสติกหรือเด็กที่ดูมือถือมากไม่ได้ เพราะมันก็เป็นการฝึกที่เหมือนเหมือนกันนะแต่เราเข้าใจว่าเฮ้ยต้องฝึกเข้มข้นต้องจับนั่งต้องมองปาก ต้องคุยกันนะต้องค่อยๆปั้นรูปคำอันนั้นมันมัน advance เกินไปก็คือมันข้ามขั้นเกินไป คือเด็กเขายังไม่รู้จักเราเลยอ่ะยังไม่ได้สนใจเลยว่าเราเป็นใคร ยังไม่ได้อยากจะสื่อสารกับเราเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามเล่นเพื่อให้เด็กอยากจะสนใจ อยากจะสื่อสารกับเรา อยากจะคุยกับเรา นึกออกไหมเวลาที่เราอยากจะคุยกับใครอย่างเงี้ยเออเราก็เป็นไงคะเป็นคนที่เราชื่นชอบ เราอยากจะไปหาเขาเราอยากจะคุยกับเขาเราอยากจะพูดบางประโยคกับเขานึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างแรงจูงใจอย่างเงี้ยกับลูกเรา ไม่ใช่ว่ามานั่งบังคับกันลูกก็ไม่อยากพูดแล้วก็ร้องไห้นะส่วนใหญ่เราทำกันแบบนี้ครูแนนก็สงสัยว่าเมื่อไหร่เราจะเปลี่ยนกันสักทีนะเราก็ไม่ชอบให้ใครมาบังคับเราแต่เราบังคับลูกเพื่อให้ลูกพูด อยากกินอะไรก็บังคับเขาดึงการสื่อสารนานๆ บอกว่าถ้าเขาไม่พูดจะไม่ได้กิน โอ้โห หิวแทบตายอ่ะ หิวแทบตายอ่ะ บอกบอกแล้วอ่ะบอกว่าอยากกินทำท่าทางบอกแล้ว แต่เพียงแค่ยังไม่มีคำพูดอ่ะ ก็ไม่ได้กินแล้วก็หงุดหงิด พอหงุดหงิดก็บอกลูกหงุดหงิดค่ะไม่เชื่อฟังเลย คุณคิดดีๆนะ คิดดีๆว่าลูกหงุดหงิดเพราะอะไรพอเขาสื่อสารภาษากายแล้ว คุณยังไม่ตอบสนองเขา รอที่จะให้เขาพูด คือบางทีเด็กจะพูดไม่ได้ในครั้งเดียวหรือสองครั้ง บางทีมันต้องใช้เวลาเป็นเดือน เป็นสามเดือน เป็นหกเดือน เพื่อให้เขาเนี่ย เก็บคำศัพท์ไว้ข้างในแล้วเขาถึงจะพูดออกมาได้ เข้าใจไหมคะ ไม่ใช่ว่าสอนครั้งเดียวแล้วเขาไม่พูด แปลว่าเขาพูดไม่ได้หรือเขาไม่ทำตามแล้วเราก็พานหงุดหงิด พานเสียใจ พานรู้สึกว่าลูกทำไม่ได้นะ ต้องให้เวลาลูกด้วย แล้วก็ให้เวลาตัวเองด้วยนะคะ เออ นะ เขาดู เขาบอก บอกว่า เออ เนี่ย หนูให้เขาเลิกดูมือถือตั้ง ชั่วโมง อ่า อะไรนะ เดือน สองเดือนแล้วค่ะ แต่เขายังทำไม่ได้เลย แต่คุณอย่าลืมนะว่าคุณเอามือถือให้เขาดูในช่วงที่ภาษาเขากำลังพัฒนาช่วง ศูนย์ถึงสอง ปีอะ ภาษากำลังจะพัฒนาแต่คุณเอามือถือเข้าไปอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเข้าใจนะว่าการแก้มันต้องใช้เวลานะคะ ถ้างั้นทางที่ดีก็คือไม่ต้องเอามือถือให้เขาดูตั้งแต่แรกซะ แต่ถ้าให้ดูแล้วแล้วอยากจะแก้ไขก็คือต้องอดทนใช้เวลาแล้วก็ใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจขยันของเราด้วยนะคะ และถ้าอยากให้ลูกพูดได้ อยากฝึกอยากมีเทคนิคง่ายๆ มาเรียนกับครูแนนนะคะ ครูแนนมี หก เทคนิคง่ายๆ ที่จะฝึกให้ลูกพูดได้นะ ถ้าสนใจก็ทัก ไลน์ แอดมา แอด ครูแนน เค อาร์ ยู เอ็น เอ เอ็น มาได้เลยนะคะ หรือคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะ ใครฟังจบแล้วเนี่ยบอกครูด้วยนะว่าฟังจบนะคะ ใครฟังจบก็จะได้ประโยชน์กับตัวเองนะ วันนี้ครูแนนไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ